ขอบคุณมากค่ะพี่อา
มาแล้ว
ดีใจมาก
ตอบเลยกระป๋องหน้าทะลุกระป๋องสีเขียวเนี่ยที่เขาออกมาใหม่เนี่ยนะเป็นรสชาติอะไรครับ
สีฟ้าฟรุตตี้ สีฟ้าฟรุตตี้ถูก
เย้
ไปแล้วน้องมีแจกหนึ่งแพ็คเลยค่ะ
โอ้ยได้หนึ่งแพ็คเลยเหรอ
ใช่แล้ว
มานี่มานี่
เลยวิ่งไป
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
วิ่งมาก่อนหนึ่งแพ็คเลย
โอ้ยโชคดีจังเลย
พิเศษพิเศษสีอะไรก็ได้เนาะ
นี่นะครับ ตอบคำถามแบบนี้นะฮะก็รับไปเลยอ่ะถ่ายรูปมองกล้องหนึ่งสองสาม ready อ่า
โอ้ยถูกรสชาติอะไร
อ่ะ ใครรู้เดินมา
เข้ามาเลย
พี่บอกยืนอยู่แท้ดึงมา
พี่บอก
นี่
รสชาติอะไร
คนนี้พี่มาตรงนี้รสชาติอะไร รสเชอรี่ รสเชอรี่ กินรสเชอรี่
คนนี้อยากตอบด้วย มาเลยพี่มา คุณพี่รสชาติอะไรคะ
ลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ไม่ใช่พี่กระป๋องกระป๋องนี้
แบบกระป๋องแบบกระป๋อง ไม่ใช่แบบขวด
ฮะ
รสเชอรี่
รสเชอรี่โอเคเชิญได้เลยคุณพี่
อ่า อ่าแจกรางวัลนะครับ
มาเลยค่ะ
อ่าระหว่างถ่ายรูปนะครับใครที่เข้ามาแล้ว
คนละแพ็คเลยนะ
ใบปลิวคุณรีบประทับตายของทุกบูธฉีกชิ้นส่วนใส่กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกนะเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับใครที่ได้ใบปลิว
ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ
เดินมาหาผมตรงนี้กล่องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจับมาเป็นชื่อใครอยู่ในโรงอาหารมีบัตรประชาชนตัวจริงรับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเลย
รับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเลย
อ่ะ
ใครเขียนชื่อแล้วมารับตามแล้วเดินมาได้เลยคุณพี่
ตอนนี้มีมีใครมารับครบแล้วบ้างเดินมาที่บูธเรดดี้เลย
ใบปลิวพี่ใบปลิวใครมารับตามครบแล้วเดินเลย ครบยังพี่
ครบยังประทับแค่สี่บูธ
ดีน่า
เอาให้ครบนี่นี่นี่ทุกคนฟังประทับตราแค่เรดดี้ไวไวแอทแท็กอุ้ยแค่นี้เลยเหรอเฮ้ย เป็นไงบอกแล้วทุกคนเป็นไง ทุกคน ทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าเราแจกอะไรทุกคนมองมาที่นี่ครับเราแจกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแต่เราจะแจกแบบสุ่มนะฮะว่าใครได้อะไรแต่คุณพี่ได้ปิ้งย่างชาบู โอ้โห สุดยอด อิจฉามากอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะแจกแบบนี้ทุกบูธเพราะฉะนั้นรีบเอาใบปลิวใส่กล่องนะครับขอบคุณด้วยครับเครื่องดื่มเรดดี้พลังเรดดี้ถึงเลดี้ โอเคเดี๋ยวประกาศก่อนใครมีบัตรประชาชนตัวจริงใช้บัตรประชาชนตัวจริงแต่ใครไม่มีทีมงานบอกว่าอนุโลมให้อ่ะใช้บัตรพนักงานได้
ผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่ายนะคะให้ทั้งหมดสามรสชาติรสชาติแรกค่ะจะเป็นนี่เลยค่ะไวไวรสเป็ดพะโล้หอมถึงเครื่องเต็มคำนะคะ
ครับ นี่ทุกคน
ค่ะ
ผมเดินมาตรงนี้เนี่ยผมหอมเป็ดพะโล้มาก
ที่หอมเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ
เรามีจัดชิมฟรีให้ด้วย
เฮ้ย อ้าว
สามารถเข้ามาชิมได้นะคะ
ใครยังไม่เคยชิมมาชิมก่อนพออร่อยถูกใจก็ซื้อไปได้วันนี้
ค่ะ
ครับ
และรสชาติที่สองที่สองนะคะจะเป็นไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผานะคะนี่เลยนะคะใครที่ชอบทานก็เลือกเลือกสั่งได้เลย
ครับผม
และรสชาติสุดท้ายของพี่ขาจะเป็น ไวไวหอยลายผัดฉ่าเป็นรูปแบบแห้งนะคะ
ใครชอบแบบแห้งนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากนะครับรสชาตินี่อุ้ยสุดยอดจริงๆนะครับอร่อยเลย
แน่นอนค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเรานำมาจัดจัดจำหน่ายให้ทั้งหมดสาม
ครับ
ขนาดกันนะคะในรูปแบบของแพ็คห้าซองค่ะจะอยู่ที่ราคาสามสิบบาท
อ่า
และสิบซองอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะและไซส์สุดท้ายค่ะสามสิบซองหรือว่าหนึ่งกล่องนะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
อุ้ย ครับ ครับ อุ้ยวันนี้ถูกมากนะ
ขายถูกไม่พอ
ทุกคนเดี๋ยวขอบอกนี้ก่อน
ค่ะ
ถ้าคุณซื้อไวๆวันนี้ในงานจะถูกกว่าไปซื้อด้านนอกงานนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมาซื้อตุนกันไว้ตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่ค่ะยังไม่หมดนะคะเรามีโปรโมชั่นให้กับทุกท่านอีกด้วยนะคะเมื่อซื้อสินค้าจากทางไวๆของเราครบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่เลยค่ะพี่
ครับ นี่
เราแถมให้ฟรีกล่องถนอมอาหารจากทางไวๆของเราหนึ่งใบ นะคะ
อืม
ต่อที่สองค่ะโปรโมชั่นที่สองเมื่อซื้อครบสองร้อยสิบเก้าบาทเราแถมให้กระเป๋ารวยไวๆแบบนี้อีกหนึ่งใบ
สวยมาก
สวยมากค่ะและตอนนี้นะคะขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของนาทีทองแล้วกันค่ะคุณพี่
ได้เลยครับ
กระเป๋ารวยไวๆเมื่อสักครู่
นี่
ปกติตามที่แจ้งต้องซื้อครบสองร้อยสิบเก้าบาทฟังดีๆนะคะตอนนี้เราจัดให้นาทีทองสองร้อยสิบเก้าไม่ขายเอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบคนนะคะใครที่สนใจนะคะซื้อครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนาทีทองโปรโมชั่นเอาไปเลยกระเป๋ารวยไวๆหนึ่งใบเดี๋ยวขออนุญาตนะคะใครที่รับโปรโมชั่นนาทีทองเชิญด้านซ้ายเดี๋ยวให้ทีมงานของเราเป็นคนจัดจัด
อ่ะ ครับ ทุกคน
ให้
ข้างร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ข้างในมีสามแพ็ค คุ้มมากสามแพ็คแล้วได้กระเป๋าแบบนี้แค่ร้อยห้าสิบรีบมาเลยครับหมดแล้วหมดเลย
ใช่มีแค่สิบสี่เท่านั้นค่ะใครจะรับ สายเลย
สิบชุด
อ่ะเร็วเร็วเร็วค่ะ
ไปแล้วหนึ่งสองสาม
อ่ะใครจะรับยกมือเลยค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานหนูเอาแถมไปส่งให้
เร็วยกมือเดี๋ยวทีมงานเดินไปหาร้อยห้าสิบเท่านั้น
แถมกระเป๋าอ่ะเร็วใครใครใครจะรับยกมือสูงๆเลยค่ะ
นี่ มีไหมยกมือย้ำนะครับข้างในจะมีไวไวอยู่สามแพ็คแล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้ร้อยห้าสิบปกติสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยสิบเก้าถึงจะได้
วันนี้เหลือร้อยห้าสิบคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
สิบชุดสุดท้าย
อ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวต่อคิวอ่ะเดี๋ยวในช่วงของนั้นรอรับให้ขออนุญาตให้ในส่วนของทีมงานตอนนี้ขออนุญาตนิดนึงขอผู้ร่วมเล่นเกมสนุกสนุกสามพัน
ครับผม โอเค
สามท่านมีรางวัลให้ทุกท่านอ่ะ
สามท่าน เร็ว
เอามาก่อนเลยสามท่านเร็วค่ะ
ใครอยาก
ใครอยากได้รางวัลมาเลยค่ะ
ได้กันสามท่านมาเลยครับ
เออ
มาเลย คนตั้งครรภ์ได้ไหม
ได้ ได้ค่ะ
ได้
อ่ะ
ตกคุณปิ๊กคุณไม่ได้ตั้งครรภ์แหมคุณจะอัพตัวเองทำไมหนึ่งสองสามนะครับ
อ่ะครบแล้วโอเคกันยืนตรงกลางโอเค
กติกาเป็นไงกติกา
ดูหล่อสาวสวยทุกท่านนะคะขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตถอดแมสเออ
ถอดแมสนิดนึง
นี่คือโชว์หน้าผู้เล่นเกมสนุกเกมของเราไม่ยากเลยค่ะ
ยังไง
ตามชื่อทานไวๆ
อ๋อ
ทานยังไงก็ได้ให้หมดไวที่สุดแล้วใครทานหมดแล้ว ยกมือขึ้นสูงๆแล้วพูดคำว่าไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดจำได้ไหมคะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมย้ำอีกทีหนึ่งใครทานหมดแล้วยกมือแล้วพูดว่าไวไวเหนียวนุ่มไม่อืดคนแรกพร้อมหนึ่งสองสามเริ่มได้ เอาละครับ อือหือของดีอร่อย หือรสเป็ดพะโล้ใช่ไหมเนี่ย อือหือ น้ำลายไหลโอ้โห
เอาไปแล้วค่ะ
แล้วคุณพี่บอกทำไมไม่บอกก่อน
โอเค
เดี๋ยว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 กลืนก่อน เดี๋ยวติดคอพี่ใจเย็น ไม่อืด อ่า
เรียบร้อยนะคะขออนุญาตขออนุญาตแจกรางวัลเลย
แซงโค้งสุดท้าย
โอเค
พี่หมดถ้วยก่อนแต่ยังไม่หมดในปากไง
ต้องตื่นก่อนเดี๋ยวติดคอ
เออ โอเคอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูป
นะคะแล้วก็ขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่เอิด
อ่าถ่ายรูปก่อน ตะโกนว่าไวๆนะครับหนึ่งสองสามไวไว โอเค เอาละครับและตอนนี้เราจะแจกเครื่องใช้ไฟ
ใช้อยู่ใช่ไหมโอ้โห
ใช้อยู่แล้ว
แล้วต้องบอกก่อนว่าไซส์ใหญ่ สองพันห้าร้อย กรัมหนึ่งถุงเนี่ยปกติราคานี้ไม่ได้นะคะ
ครับ
อันนี้เฉพาะที่นี่เอาอกเอาใจหลายๆท่านเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบเราให้กับกะละมังอีซี่ซักสนุกไปด้วย
โอ้ย
คุ้มมากจริง
ได้ขนาดใหญ่พร้อมกับกะละมัง
ถูก
ในราคาเท่าไหร่
ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบ
อุ้ยคุณไม่เอากำไรเลยเหรอเนี่ย
ถูกอ่ะ
สุดยอด
ใครเอาบอกได้เลยนะเพราะว่าเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วแต่
เขาต้องเขียนใบส่งในกล่อง
นะร้อยสามสิบบาท
นี่
โอ้โห
มาแล้วครับหนึ่งชุดไปแล้วครับ
คุณพี่หนึ่งชุดแล้วค่ะไป
มีใครอีกบ้างร้อยสามสิบ
หนึ่ง มีคะร้อยปกติเนี่ยร้อยห้าเก้าอันนี้เราให้แค่ร้อยสามสิบนะแต่ถ้าอยากได้ไซส์ย่อมเยามาหน่อยนึงค่ะเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยกรัม
ครับ
อันนี้เนี่ยนะซื้อคู่กับไฮเตอร์นะอันนี้เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะกำจัดคราบได้ด้วยเซตนี้เราเอาเจ็ดสิบบาทพอ เราแถมให้ค่ะนี่แถมไปด้วย กับทางด้านนะสูตรน้ำ New Attack ค่ะเซตนี้จ่ายเจ็ดสิบบาทพอโอ้ยคุ้มมาก
เดี๋ยวนะ เจ็ดสิบได้สามชิ้นเหรอ
ถูกค่ะใช่
อุ้ยสุดยอด
คุ้มมากๆอย่างที่ได้บอกนะว่า Attack Easy ของเราเนี่ยมาทั้งทีไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาแจกให้หน่อยดีกว่า
นั่นน่ะเขียนใบแล้วไปใส่ในกล่อง ใบปลิว
โอเค
สูตรน้ำนะคะกับ New Attack ค่ะนะคะอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าซักง่ายนะคะแม้ขั้นตอนเดียว
มีอีกไหมเนี่ย
อันนี้ข้ามหมดเลยยังใช้สูตรน้ำอยู่ไหมคะ เอาเป็นว่า ใครมีเราบอกแล้วว่านะคะใช้พลังซักสิบแรงมือ ใครมีเหรียญสิบค่ะ
อืม
ขอสิบท่านแรกเราแจกให้เหรียญสิบรับทันที่หนึ่งค่ะอันนี้จะแจกเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าและ
อ่ะ แจกอะไร นี่
New Attack
ต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวค่ะสิบท่านหนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะและนับทันที่ที่อ่ะอ่ะเท่าไหร่คะเหรียญสิบ
เหรียญสิบ
สองหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแล้วค่ะห้าแล้วค่ะห้าแล้วห้าแล้ว
ใครมีเหรียญสิบอีก
ใครมีเหรียญสิบใครมีเหรียญสิบอีกคะลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นมามาแล้วคุณแม่มีไหมคะ ระหว่างต่อ
มีไหม
อะไรนะเอาห้าบวกห้าห้าบวกห้าเป็นสิบ
ถือไว้ก่อน
เจ็ดค่ะขออีกสามพัน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวถ่ายรูป
อย่าเพิ่งไปนะ มาค่ะ คุ้มค่ะ ขอเรียนนักกิจกรรมนะจากแอทแทกหันพวกออกค่ะ ถูก น่ารักมากมา ขอแทรกระหว่างคุณพี่สวยๆสักนิดนึงโชว์ product ของหนูขึ้นนิดนึงได้ไหมคะ
ครบยังครบยัง
ครบหรือยังคะ ครบแล้วนะคะถ้าเกินไม่มีให้แล้วนะคะ
อ่ะถ่ายรูปเดี๋ยวตะโกนว่า Attack Easy นะหนึ่ง
Easy พร้อมไหมคะ
สองสาม
Attack Easy
สุดยอด
โอ้โหขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวก็
ค่ะ
สิบบาทคืนไปนะไม่ได้เอามาซื้อนะ
เอาเหรอคะนี่คือรายได้จากตรงนี้เลยนะคะ
อ่ะโอเค
นี่แหละค่ะ
นะครับอ่ะอย่าลืมนะครับมาซื้อกันได้โปรโมชั่นพิเศษร้อยสามสิบได้ห่อใหญ่แล้วก็ได้กระมัง
ใช่ค่ะ ถูกค่ะนะแล้วก็ถ้าเป็นโปรนะคะกับไซส์
นะครับ
เจ็ดร้อย กรัมค่ะ ซื้อคู่กับไฮเตอร์นะคะ อันนี้เนี่ยในราคา เจ็ดสิบบาท เราให้กับผลิตภัณฑ์นะคะ แอทแทกสูตรน้ำ New Attack ค่ะ
สามชิ้นเจ็ดสิบอ่ะโอเคตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วครับที่จะแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากับ
ถูกต้อง ค่ะ
Attack Easy
มีใครจะยอมอีกไหมคะ เดี๋ยวหนูจะจับขึ้นมา
รอบนี้แจกอะไรอ่ะอุ้ย
แจกไหนคะ
อุ้ยหม้อสุกี้ชาบู
โอ้โห
อาจับเลย
เลิศ หนูจับแล้วนะเดี๋ยวหนูคนก่อนนะคะ
อยู่ในงานมีบัตรประชาชนหรือบัตรพนักงานนะครับ
ตอนนี้เขาจะใส่เพิ่มได้อยู่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะงั้นหนูอย่าเพิ่งจับใช่ไหมอ่ะหนูจับแล้วนะ
จับเลยตอนนี้ โอเค ผู้โชคดีครับคุณ
ยังไง
วุฒิพงศ์ปุราชกาคุณโอ๊ต
อยู่ไหมคะ
ไหนแล้วยืนอยู่หน้าบูธ Attack Easy เลย รับไปเลยครับ
ยกมือกันก็รู้
เครื่องใช้ไฟฟ้า จาก Attack Easy โชคดีจัง ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะฮะ
สุดยอด
Attack Easy กลิ่นหอมเกินต้านซักคราบอาหารหลุดง่ายต้อง
ค่ะ
Attack Easy
ขอบคุณค่ะ
มาซื้อได้ตลอดงานครับ โอเคคุณ พิมพ์ กมลเหรอพลอยเหลือง ชื่อเล่นชื่อแพท บัตรประชาชนบัตรพนักงาน มีไหมฮะ อ่ารับไปเลยอุ้ยได้อีกแล้วโอเคถ่ายรูปครับเครื่องใช้ไฟฟ้าจากช่องแปด โอเคทุกคนครับมาหน้าเวทีแล้ว ทุกคนมาหน้าเวทีแล้วคอนเสิร์ตเราเริ่มแล้วจะได้สนุกสนานกันก่อนที่จะพบกับศิลปินนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตก่อนนะครับไปให้ลั่นสถานีคมอีกครั้งนะครับโดยดีน่าออริจินอลอร่อยอิ่มคุ้มสิบบาทไวๆเป็ดพะโล้โฉมใหม่หอมถึงเครื่องเต็มคำได้รสชาติเป็ดพะโล้แท้ๆเครื่องดื่มเรดดี้พลังเรดดี้ถึงเลดี้ Attack Easy กลิ่นหอมเกินต้านซักคราบอาหารหลุดง่ายต้อง Attack Easy ร้อนดื่มสปอนเซอร์สดชื่นสู้ร้อนไปต่อทุกกิจกรรมเขาช่อง ทรี in วัน น้ำตาลน้อยกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลเขาช่องรสแท้กาแฟไทย โตโยต้าไฮลักซ์รีโวและช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ขอเชิญนะครับทางตัวแทนนะฮะของทางบริษัทนะครับคุณเคจิโอยะนะครับตำแหน่ง President นะครับของบริษัทกันโยอิเล็กทริกจำกัดมหาชนนะครับขึ้นมาเลยนะครับ อ่าขอเชิญนะครับคุณนพฤทธิ์รุ่งเรืองนะครับผู้จัดการฝ่ายอีเวนต์สถานีโทรทัศน์ช่องแปดเป็นผู้มอบรางวัลนะครับขอเสียงปรบมือหน่อย รับไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไวๆนะฮะสปอนเซอร์ Attack Easy นี่ Ready นะครับ อ่าถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสาม กล้องนี้ครับกล้องช่องแปดครับหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณนะครับคุณนพฤทธิ์แล้วก็ขอบคุณคุณ เคจิด้วยนะครับตัวแทนนะครับอ่ะตอนนี้ทุกคนมาหน้าเวทีครับถึงเวลาสนุกสนานแล้วครับต่อเนื่องนะครับเจอกับลาดาอาสยามและ แองเจลิก้าอาสยาม
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมคะ มา ข้างหน้าเวทีว่างนะคะ มาเต้นได้นะคะ เรามีของรางวัลมาแจกด้วย ก่อนจะกินก็ยังไม่ไหวไม่ไหวมือถืออาวุธคู่กายใจยังไงต้องแชะไว้ก่อนคนมันชอบแล้วจะให้ทำยังไง แทนหมู่บ้านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันเพลงต่อไปเลย ข้างบนได้ไหมคะ พี่ๆขึ้นไปข้างบนได้ไหม มาถึงจุดนี้แล้วไม่ต้องเขินแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ ไปต่อกันเลยดีไหมคะ วันนี้มาที่นี่มาตามหาน้องเมย์ค่ะ น้องเมย์ที่มันร่อนๆนะคะพร้อมไหมคะ ไปกันต่อเลยกับเมรอน